เป็นคนอำนาจเจริญ ขอเชิญท่านมาเที่ยวชม
จังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีฮีต สิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมการออกร้านเหล่ากาชาด ชมนิทรรศการของส่วนราชการ ลุ้นรับรางวัลทาราพาโชคและของรางวัลมากมาย เลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีทั้ง เจ็ด อำเภอ รับชมศิลปินและคณะหมอลำชื่อดังระดับประเทศ ชมการแสดงบนเวทีกลาง การเดินแบบผ้าไทย คารวาลัยพระแม่ของแผ่นดิน เดินแบบผ้าไทยราชนิยม แปด แบบ และการประกวดนางสาวอำนาจเจริญ พร้อมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นท้องที่ พบกับคาราวานสินค้า สวนสนุกชุดใหญ่ อลังการไฟแสงสี และเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพ โทนสีสุภาพไว้ทุกข์ ร่วมกันสืบสานประเพณีฮีต สิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญข่อยคนอำนาจเจริญ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย